สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะปรบมือต้อนรับความเฮงความปังวันนี้วันพุธแห่งชาติ วันพุธแห่งชาติที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะสำหรับใครที่เป็นแบบ แฟนพันธุ์แท้ของลาวพัฒนาเนาะซึ่ง เน้นย้ำนะคะว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่านที่สำคัญที่สุดคือไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรเป็นเพียงแค่การคิดวิเคราะห์คำนวณไปตามสูตรของแต่ละกูรูของแต่ละอาจารย์ของแต่ละสำนักเท่านั้นแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็อยู่ที่ดุลยพินิจของท่านที่จะนำไปใช้ ตัวเลขไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรเนาะ มันสามารถเป็นไปได้หมดทุกตัวตั้งแต่ ศูนย์ศูนย์ ถึง เก้าเก้า ตั้งแต่ ศูนย์ศูนย์ ถึง เก้าเก้า นะคะทุกคนคะ เมื่อนี้สองทุ่มครึ่งขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดนหลายๆคนก็ถามเข้ามาว่าพี่เป้ มีของแอดโตไหมของอาจารย์โตไหมมี ซึ่ง งวดที่ผ่านมานะวันที่สิบแปดที่ผ่านมานะทุกคนอันนี้คือชุดเก่าของวันจันทร์ที่สิบแปดนะคะเด้งบนเด้งล่างสามตัวแตกทุกคนจ๋าเมื่อนี้พี่เป้บอกพลาดที่จะเอาตัวเลขงามๆของแอดโตมาฝากพี่น้องคือเก่าคือเดิมนะคะ ใครชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะลาวพัฒนาของแอดโตให้มาทั้งชุดสองตัวและสามตัวชุดสองตัวและสามตัวเราไปดูชุดสองตัวกันก่อนนะคะทุกคนคะ สี่เจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ด สี่เก้าหกเก้าแปดเก้า สี่เจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ด สี่เก้าหกเก้าแปดเก้าและสำหรับใครที่เป็นสายวิ่งสายรูดคือรูดเจ็ดนะคะส่วนชุดสี่ตัว สี่เก้าแปดเจ็ด สี่เก้าแปดเจ็ด และชุด สามตัว สี่แปดเจ็ด หกแปดเจ็ด เก้าแปดเจ็ด และเจ็ดสี่เก้านะคะ คุณชอบเลขตัวไหนซื้อตัวนั้นชอบกูรูท่านไหนชอบอาจารย์ท่านไหนที่แบบว่าให้เราถูกบ่อยๆ ถึงจะไม่ได้ถูกทุกงวดแต่ก็ถูกบ่อยนะพี่น้อง ให้ตามเพิ่นถึงเพิ่นสิรุดแค่ แบบว่าอาจสิบ่มาแค่หนึ่งงวดหรือสองงวดนะเต็มที่อย่าทิ่มอย่าป๋าเพิ่นงวดที่สามงวดที่สี่มันสิมาเออพี่น้องจ๋า มักไผตามผู้นั่นเด้อตัวเลขมันมีเยอะหลากหลายกูรูหลากหลายอาจารย์ ใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิป เดี๋ยวพี่เป้นำมาฝากอีกเยอะแยะมากมาย แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็กราบขอบพระคุณพี่น้องสุขุสุคนที่รับชมพี่เป้ แล้วก็กราบขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลเป็นอย่างมากนะคะ ขอให้โชคดีค่ำคืนนี้สองทุ่มครึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย